Welcome to our library of knowledge, where history comes alive.
เฮ้ วันนี้ในคลาสนิติปรัชญา เราเรียนกันถึงพัฒนาการของความคิดทางกฎหมายสมัยใหม่ ตั้งแต่ยุค Renaissance ไปจนถึงศตวรรษที่ 17
โห ฟังดูยาวเลย แบบนี้เล่ามาเป็นเรื่องๆให้ฟังได้ไหม ฉันไม่ได้เข้าเรียนวันนี้เลย
ได้สิ งั้นเริ่มจากภาพใหญ่ก่อนนะ ช่วงนี้เรียกว่าการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคสมัยใหม่ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ความคิดกฎหมาย แต่มันผูกพันกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และวัฒนธรรมเลย
อืม ฟังแล้วเหมือนเป็นการเปลี่ยนยุคสมัยจริง ๆ ใช่ไหม
ใช่เลย อย่างแรกคือการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการหรือ Renaissance มันเกิดจากการสะสมทางเศรษฐกิจตั้งแต่ยุคกลาง พอการค้าขายเติบโต ชนชั้นพ่อค้าและชนชั้นกลางก็เด่นขึ้น โดยเฉพาะอิตาลีเหนือที่เป็นศูนย์กลางความเจริญ แล้วก็มีการปะทะสังสรรค์กับโลกอิสลามทำให้ชาวยุโรปกลับมาศึกษาความรู้กรีกโรมันโบราณอีกครั้ง
งั้นกฎหมายก็เริ่มจะโยงเข้ากับวิทยาการและตลาดมากขึ้นสินะ
ใช่ และยังมีการขยายตัวของโลกด้วยนะ พวกนักเดินเรืออย่างโคลัมบัส ค้นพบทวีปอเมริกา วาสโก ดากามา เปิดเส้นทางไปอินเดีย สิ่งเหล่านี้ทำให้เศรษฐกิจโลกเปลี่ยนไปเลย
แล้วเรื่องศาสนาล่ะ มีผลยังไง
มีมากเลย นี่แหละ คือการปฏิรูปศาสนา โดยมาร์ติน ลูเทอร์ เขาแปลไบเบิลเป็นภาษาเยอรมัน ทำให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ ไม่ต้องผ่านศาสนจักร อีกทั้งเขาคัดค้านการขายใบไถ่บาป นี่คือการท้าทายอำนาจศาสนจักรโดยตรง พอรวมกับกระแสมานุษยนิยม ที่ยกย่องศักยภาพของมนุษย์ มันก็ทำให้เกิดการให้คุณค่ากับปัจเจกและเสรีภาพมากขึ้น
ฟังแล้วเหมือนมนุษย์เริ่มตระหนักถึงสิทธิและเสรีภาพของตัวเองใช่ไหม
ถูกต้องเลย คนเริ่มเห็นว่าทุกคนเสมอภาคกันต่อหน้าพระเจ้า และมีสิทธิ์เลือกชะตากรรมของตัวเอง แนวคิดนี้ก็ค่อยๆ เชื่อมเข้าสู่การก่อตั้งรัฐสมัยใหม่ รัฐเริ่มแยกตัวออกจากศาสนจักร เกิดสมบูรณาญาสิทธิราชย์ และท้ายที่สุดก็กลายเป็นรัฐประชาชาติที่ผูกพันกันด้วยภาษาและวัฒนธรรม หลังพักเบรก อาจารย์ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงใหม่ของการบรรยาย คราวนี้โฟกัสไปที่ความคิดเชิงลึกของนักปรัชญาการเมืองและกฎหมายยุคใหม่ ว่าพวกเขาเสนออะไรที่กลายเป็นรากฐานกฎหมายและรัฐในปัจจุบัน
ดีเลย เมื่อกี้เหมือนได้เห็นภาพใหญ่ ตอนนี้อยากฟังรายละเอียดว่าพวกนักคิดเขามีแนวทางยังไง
เริ่มจากมัคเคียเวลลี่ก่อน เขามองการเมืองแบบสมจริง ไม่โรแมนติก เขาบอกว่าผู้ปกครองควรทำทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจและรัฐ แม้จะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือความรุนแรง เขาเน้นว่าเป้าหมายสำคัญคือเสถียรภาพของรัฐ
อืม ฟังดูโหดนะ แต่ก็เหมือนสะท้อนความจริงของอำนาจนะ
ใช่ ต่อมาคือจอห์นโบดิน เขาพูดถึงอำนาจอธิปไตยว่าต้องเด็ดขาดไม่แบ่งแยก เพราะถ้าอำนาจซ้อนกัน รัฐจะไร้เสถียรภาพ หลักคิดนี้สนับสนุนสมบูรณาญาสิทธิราชย์
งั้นก็คือเน้นความเข้มแข็งของรัฐอีกเหมือนกัน
ถูกต้อง แต่พอถึงฮิวโก โกรเตียส เขาเสนออีกแบบ เขาเชื่อว่ามีกฎหมายธรรมชาติเหนือรัฐ เขาเป็นคนวางรากฐานกฎหมายระหว่างประเทศ และยืนยันว่าสัญญาต้องเป็นสัญญา เพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐมีหลักยึด
อันนี้ดูเริ่มไปทางสากลแล้วนะ
ใช่เลย แล้วก็มาถึงฮอบส์ที่มองมนุษย์ในสภาพธรรมชาติว่าน่ากลัว เหมือนอยู่ในสงครามตลอดเวลา มนุษย์คือหมาป่าของมนุษย์ ดังนั้นทุกคนเลยทำสัญญาสังคม ยอมมอบอำนาจให้ผู้ปกครองเด็ดขาดเพื่อรักษาความสงบ
เข้าใจแล้วทำไมถึงต้องมีรัฐที่แข็งแรง
แต่จอห์นล็อกมองต่างออกไป เขาเชื่อว่ามนุษย์มีสิทธิ์ติดตัวมาแต่กำเนิด เช่น ชีวิต เสรีภาพ ทรัพย์สิน รัฐมีหน้าที่แค่คุ้มครองสิทธิ์เหล่านี้ ไม่ใช่กดขี่ ถ้ารัฐละเมิดประชาชนมีสิทธิ์ลุกขึ้นต่อต้าน
อันนี้คือรากฐานของประชาธิปไตยเลยใช่ไหม
ใช่เลย และมองเตสคีเออร์ก็เสริมด้วยหลักแบ่งแยกอำนาจระหว่างนิติบัญญัติ บริหารและตุลาการ เพื่อไม่ให้ใครผูกขาดอำนาจ
โห ฟังแล้วเห็นเลยว่า แต่ละคนช่วยกันปูทางสู่ระบบกฎหมายที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
ใช่ แล้วอาจารย์ก็สรุปว่ากฎหมายสมัยใหม่เกิดขึ้นจากการรวมกันของหลายแนวคิด ทั้งความสมจริงทั้งอำนาจ ความศักดิ์สิทธิ์ของสัญญา ความจำเป็นของรัฐ และการคุ้มครองสิทธิมนุษย์ ทุกอย่างประสานกันจนกลายเป็นฐานของกฎหมายและรัฐแบบที่เราเข้าใจในปัจจุบัน
ฟังแล้วเหมือนเราเดินทางจากยุคโบราณมาถึงโลกสมัยใหม่เลยนะ
ใช่ แล้วอาจารย์ยังบอกด้วยว่า การเข้าใจนักคิดเหล่านี้ คือการเข้าใจว่าทำไมระบบการเมืองและกฎหมายในโลกตะวันตกถึงเป็นแบบนี้ และมันยังส่งผลต่อไทยด้วย เพราะเรารับแนวคิดเหล่านี้เข้ามาผสมในระบบกฎหมายของเรา
เล่ามาแบบนี้ ฉันได้ครบเลย ทั้งภาพใหญ่ทั้งรายละเอียด ขอบใจนะที่อธิบาย
ยินดีเลย อย่างน้อยเราก็เหมือนได้เรียนไปด้วยกัน
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Cool Uncle นะคะ